ก็ตาบวมนะเพิ่งจะแบบหายบวมลงนิดนึง เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่เป็นเรื่องคดีเรื่อง Shopee ก็เรื่อง narcissist คดีฆาตกรรม โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ก็อันนี้เดี๋ยวจะทำไล่ย้อนนะ พอดีว่าตาในในตามันบวมไง ในตาเลยอ่ะ มันก็เลยแบบไม่ไอ้นี่เหลืออีกหลายอันเลยที่ทำแต่สำหรับนี้จะเป็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน แล้วก็มีจุดอื่นด้วย แต่ประเด็นในเรื่องของ อ่า เหรียญอะ คอนอะที่เคยขึ้นอะที่มีชื่อของ Shopee ด้วยแล้วอยู่ตำแหน่งบนซ้ายของไลฟ์อะ เดี๋ยวมันจะมีทำคลิปแยกแล้วกัน ให้ดูให้อะไรอย่างงี้นะ ว่ามันเกิดขึ้นอีกครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็ว่าไปถึงได้ให้สังเกตว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นที่ระบบ ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะสแตมป์ไว้ให้ว่ามันมีทั้งหมดก็ประมาณ เอ่อ เป็นการยืนยันมันเหมือนเดิมกับที่เคยทำและอธิบายยาวๆไปแล้วว่ามันเกิดแบบนี้แบบนี้ขึ้นแล้วก็มีเพิ่มเติมวันที่ สิบสี่ สิบเจ็ด กันยายนที่มีการแบบเข้าไม่ได้ครึ่งวันวันหนึ่งโดยที่ไม่ได้แจ้งอะไรเลยที่หน้าเพจเนี่ยหน้าหลัก เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่แก้ในช่วง สิบสี่ สิบเจ็ด นั่นแหละ แล้วก็เกิดขึ้นจนถึงล่าสุด อันนี้อธิบายไปแล้วว่าผลลัพธ์เหมือนเดิมเรื่องให้ไปติดตามฟรีหลอกลวงให้ไปติดตามฟรีตามสเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่ กดไม่รู้กี่ครั้งก็นับไปเวลาตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้กรอช้าเร็วตามจริง เพราะฉะนั้นตอนแรกก่อนที่จะถึงวันที่ สิบสี่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา ก็คือออกมาแล้วขึ้นว่าเก็บรางวัลไม่สำเร็จใช่ไหมที่ทำให้ดูไปแล้วเต็มๆ แล้วก็ต่อมาก็มาเป็นแบบว่าให้ไปติดตามก็หลอกลวงเหมือนเดิม แต่ออกมาก็ทำเป็นสีแบบเหมือนแบบว่าก็ไม่ให้ แต่ไม่แต่ไม่กล้าขึ้นคำว่าเก็บไม่สำเร็จละ ทั้งที่เกิดเรื่องที่ว่าขึ้นว่าเก็บไม่สำเร็จมานานมากแล้วนะ แต่พอเราเมนเริ่มทำคลิปปุ๊บอะอยู่ดีๆก็มีการแก้ตรงนี้ขึ้นมา คือทุกอย่างในนิโมทีวีไทยหรือว่าอะไรที่เป็นแบบเนี้ยแนวไม่ว่าจะเป็นแอปจีนหรือแนวเรื่องเรื่อง narcissist วงนอกวงในวงกลางเนี่ย จะเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้ดิความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ เหมือนคนที่ขโมยของหรือคิดไม่ดีทำอะไรไม่ดีอ่ะ กับตำรวจอ่ะ ใครจะต้องวิ่งไวกว่ากัน คนที่แบบคนที่เป็นคนที่ทำคิดทำอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น ไม่มากก็น้อยพอทำปุ๊บอะไปดูวันที่ละกันว่าทำตอนวันที่เท่าไหร่ แล้วกี่วันผ่านไปเท่านั้นเองคุณนับวันไปเลยไม่ถึงอาทิตย์ แล้วก็มีการเปลี่ยนจากคำว่าเก็บรางวัลไม่สำเร็จอะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นทำเป็นว่าแบบอยู่ดีก็หายไปเลยพอพอติดตามเสร็จแล้วพอ back back กลับมาทำตามขั้นตอนทุกอย่างเออหนึ่งไปสองสองไปสามเอาแครอทล่อไปเรื่อยๆให้งับแล้วก็ไม่ได้กินแครอทแต่ฉันได้เป้าหมายคือได้ใช้งานเธอเธอวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย อันเนี้ยคือการ manipulate แบบหนึ่งของ narcissist แบบก็ทุกคนก็เคยได้ยินพูดอยู่บ้างแล้วเนาะ อ่า ทีนี้ก็ที่ใช้กับเด็กอะที่ที่ narcissist ใช้กับเด็กเนี้ยใช้บ่อย ในการเลื่อนผลประโยชน์ไปอะไรไปเดี๋ยวจะได้ไปนู่นไปนี่นั่นนั่นนะแต่ว่าก็คือ ก็คือไม่ได้ให้ตามนั้นนะ มันก็เป็นการอะไรที่ทางจิตใจที่ร้ายแรงเหมือนกันนะ ทีนี้พอมาอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมก็ ก็เอามาประยุกต์กันก็คืออันนี้ก็คือเปลี่ยนจากคำว่าเก็บไม่สำเร็จเนี่ยกลายเป็นกลายมาเป็น อยู่ดีก็หายไปเลยเหมือนกับส่วนอื่นที่เป็นตรงติดตามนี่แหละล่างๆนี่แหละที่ให้ดูแล้วก็อยู่ดีพอ back กลับก็หายไปเลยทำไปแล้วที่มันเป็น เป็นหัวข้ออื่นอ่ะแต่อยู่ตรงโหมดเดียวกันอยู่ข้างล่างลงมานิดนึง เอ่อทำแบบนั้นก็คือแบบหายไปเลยเอามาประยุกต์กันสองอย่างแต่ก็ผลลัพธ์เท่าเดิม เขาเข้าไปแก้เพื่อที่จะทำอะไรแบบนี้เข้าไปแก้เพื่อที่เพื่อที่คุณก็ดูแล้วกันว่า คนที่คิดทุกอย่างที่เป็นไม้หนึ่งไม้สองไม้สามอ่ะมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆระบบมันลอยจากฟ้ามาแล้วก็ส่งมาในความฝันให้เล่นมันไม่ใช่อ่ะมันมันมีขั้นตอนมันมีคนมันมี มันเป็นการทำธุรกิจอ่ะมันเกี่ยวกับเงินด้วยยิ่งหนักเลยเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้วยยิ่งหนักเลยแล้วมีบุคคลเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ความคิดหรือว่าเอ่อพนักงานที่ทำหรือว่าเป็นคนเดียวกันใดๆก็แล้วแต่แต่ว่ามีแล้วทุกคนก็ไม่มีใครรู้ชื่อถูกไหม อ่านี่คือหัวข้อที่หนึ่งหัวข้อที่หนึ่งจะแปะไว้บนขวา แล้วก็หัวข้อที่สองก็แปะไว้บนขวาก็จะเห็นวงๆน่ะ นั่นก็คือการให้ back กลับไป หัวข้อที่สองนะเพื่อที่จะได้ เอ่อมันจะไม่มีรูปกากบาทผิดอะตรงที่วงสีม่วงอะเพื่อที่จะให้คุณน่ะ ได้กลับเข้าไปได้ปัดออกไปหน้าหลักทำให้ปกติคนเราจะไม่ปัดใช่ไหมแล้วก็เข้ามาใหม่อีกทีเพื่อตัดให้ดูไลฟ์บังคับให้ดูไลฟ์โดย auto ใช้ระบบทำเหมือนเป็นมันเป็นเพราะระบบนะ แล้วก็ให้ขึ้นมีส่วนลดคุณจะเห็นแล้วว่ามีส่วนลดขึ้นมีนู่นนี่นั่นกัน manipulate เต็มรูปแบบจะอยู่ที่ไลฟ์ ของตามจิตวิทยานะไม่ใช่อยู่ที่ภาพกับราคาก็เลยไปตรงนั้นแล้วก็ ในส่วนที่สามก็จะเห็นว่า ตอนเที่ยงตรงเนี่ยก็จะมีอะไรบางหน้าจอซึ่งไอ้ที่ขึ้นให้ดูอะที่ว่ารางวัลหมดแล้วรางวัลหมดแล้วนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่ายิ่งอะไรบางเท่าไหร่คุณก็จะไม่ได้สิ่งเหล่านั้นแต่คนที่เคยได้ก็อาจจะไม่ได้อีกเลยไปอีกนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอ่อตามใจตามใจชอบของทาง คนคิดอยู่แล้วเข้าใจนะก็คือถ้ายิ่งไม่มีบังคุณก็มีโอกาสที่จะได้แถวแถวลงมาแถวแถวนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเคยได้แล้วก็อาจจะอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ที่จะแบบที่จะที่จะมีอีกครั้งแต่ก็จะยังขึ้นไว้อยู่อย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้ขึ้นให้กดนะขึ้นค้างค้างไว้แบบนั้นแหละเหมือนกับมันหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็เคยทำไปแล้วที่ว่าช่วงหลังก็มีการ comeback ของการลดน้ำเป็นแบบหลายร้อยมากมากๆมากๆในหลายๆด่านมีเลเวล หนึ่งสองสามสี่ เลเวลไล่ไล่ไปแต่ว่าให้คืนกับมันสองร้อยน้ำเพื่อให้เราแต่ละน้ำคืออะไรแต่ละน้ำก็คือการเสียเวลาน้ำหนึ่งหยดก็คือแบบ สามสี่ นาทีอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ได้กับมันสองร้อยคือแบบเขามองเห็นคุณค่าของลูกค้าหรือคนเล่นเป็นแบบเป็นแบบไหนอย่างน้อยอ่ะมันมันก็แบบ อืม มันก็อาจจะใกล้เคียงกับ ไอ้นั่นใช่ไหมมันจะไม่ใช่แบบนี้อ่ะแบบนี้มันก็คือขึ้นว่า แบบหักล้างไปเป็นศูนย์ไปเลยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยคนเนอะไหม แล้วอันนี้ก็คือในในช่วงนี้แหละที่ตาบวมนี่แหละ ก็คือแบบมีแล้วหนึ่งคุณจะเห็นในในกล่องในอะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่ามีอยู่หนึ่งขวดก็คือได้มา แล้วมีก่อนหน้านั้นอีกแต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย อันนี้ถ่ายแล้วก็มาตอนเที่ยง พอใช้ไปปุ๊บ ไอ้ขวดนั้นอ่ะ ก็ได้กลับมาอีก ได้ขวดกลับมาอีก อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนอีกอันหนึ่งเดี๋ยวทำแยกจริงๆอยากทำแยกหนึ่งสองสามสี่